สวัสดีเพื่อนๆชาว Pokémon GO ทุกคนนะครับต้อนรับเดือนพฤศจิกายน ถัดจากอีเวนต์ฮาโลวีน การตีบอสห้าดาว ตั้งแต่วันที่ สี่ ถึง สิบแปด พฤศจิกายน จะเป็นเจ้าลูเกีย ที่มาพร้อมกับท่าชาร์จพิเศษอย่างท่าแอโรบาสโปเกมอนดำน้ำ ประเภทพลังจิตบิน โดยในโปเกเด็กนะครับได้กล่าวไว้ว่าลูเกียเป็นโปเกมอนขนาดใหญ่ที่มีลักษณะคล้ายมังกร ผสมระหว่างเพซิโอเซอร์และนก โดยมีสีขาวเงินตัดกับสีฟ้าด้านล่าง ลูเกียมีคอที่ยาวและลำตัวเรียบลื่น พร้อมกับปีกใหญ่ที่คล้ายนิ้วมือ สามารถพับเกล็ดด้านหลังเพื่อเพิ่มความเร็วได้ โดยลูเกียสามารถควบคุมสภาพอากาศ โดยปีกเดียวที่กระพือเบาๆ ก็ทำให้เกิดลมแรงพอจะพัดบ้านพังได้ เพราะพลังรุนแรงนี้ลูเกียจึงเลือกอาศัยอยู่ลึกลงไปในทะเลอย่างสันโดษ โดยมันปรากฏตัวในตำนานว่าเป็นผู้พิทักษ์แห่งท้องทะเล ในการตีบอสเจ้าลูเกียนะครับ เพื่อนๆต้องใช้โปเกมอนที่มีท่าโจมตีประเภท ผี ความมืด ไฟฟ้า หิน แล้วก็น้ำแข็งนะครับ ซึ่งเป็นจุดอ่อนของเจ้าโปเกมอนลูเกีย และควรมีเพื่อนร่วมทีมประมาณ สี่ถึงห้า คนขึ้นไป และก็อย่าลืมเปิดปาร์ตี้เพื่อช่วยกันจัดการกับน้องลูเกียให้เร็วยิ่งขึ้นสำหรับ ซี พี สี่ ดาวของเจ้าลูเกียจะอยู่ที่ สองหนึ่งหนึ่งห้า และถ้าได้ boost สภาพอากาศ ลมแรงที่เป็นสัญลักษณ์ว่าวจะสูงถึง สองหกสี่ห้า กันเลยทีเดียว นอกจากนี้ในการตีบอสรอบนี้ตั้งแต่วันที่ สี่ถึงสิบแปด พฤศจิกายน หากเพื่อนๆตีบอสลูเกียจะได้รับท่าชาร์จพิเศษอย่างท่าแอโรบาสซึ่งท่าพิเศษนี้จะไม่สามารถเปลี่ยนด้วย ที เอ็ม ท่าชาร์จแบบปกติได้ ขอให้ทุกคนโชคดีกับการตีบอสลูเกียที่มากันยาวๆถึง สอง สัปดาห์กันเลยทีเดียว ให้ได้ สี่ ดาว shiny ลูเกียพร้อมท่าพิเศษอย่างแอโรบาสกันทุกคนเลยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ